ใครที่กำลังมองหาร้านเติม FIFA Mobile ผมขอแนะนำร้านมารุช็อปมีบริการเติม FIFA Point ไม่ว่าจะเป็นระบบเปิด Star Pass และยังมีหลาย rate หลายราคาให้เพื่อนๆเลือกใช้บริการ และที่สำคัญถูกกว่าเติมเองแน่นอน และตอนนี้ร้านมีโปรโมชั่นลดสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านใต้คลิปเลยนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดจะเติมเกมนึกถึงมารุช็อปอย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ
โอเคครับกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่องหมูอีทีวีกันอีกแล้วนะครับก็ตามหน้าปกคลิปเลยนะครับวันนี้ก็ มาจัด นักเตะสำหรับตำแหน่งนะครับผมก็เล่นแบบฮาๆเนาะเพื่อนๆก็คลายเครียดคลายเครียดเนาะช่วงนี้นะครับก็ จัดเป็น แคมเบลนะครับมายืนหน้าเป้าเนาะคู่กับคอลเลอร์เนาะ ก็สลับได้เท่าที่มันสลับได้นะทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกัน เฮ้ยลงแรงไม่ไหวนะต้องมาเล่นอีเวนต์นะทุกคน ถ้าลงแรงไม่ไหวนะ ไปครับ ก่อนอื่นก็ต้อง ขอโทษทีม ฝั่งตรงข้ามด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวเขาจะว่าผมมาปั่นนะทุกคนก็ มาทำคอนเทนต์นะ เบนเซม่าครับ เบนเซม่าเผื่อดีกว่าแคมเบลอีกก็เลยมายืน <laughs> อาแลน โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออได้อยู่ ไปครับเอฟเฟนแบกครับ สมูต้าครับตอนนี้เล่น ปีกด้านขวา เบนาโดครับ วิงแบ็กของเราเติมมาสูงเหมือนกันโยนไปหน่อย จะโยนนะครับทุกคน <laughs> มาแล้วนะหนึ่งลูกนะ เออเป็นปีกขวาตัวจี๊ดของเรานะทุกคนก็ เป็นซาโมต้านะตะกี้แตะไปกะโยนให้ แคมเบลโหม่งนะดูไปดูมาแคมเบลมันเหมือนลูกกูจริงๆนะ ไปครับ อือหือเป็นไงตัดบอลดีเหมือนกันนะ มาครับ แคมเบลหน้าเป้าตัวตึงปั่นดอกนี้ <laughs> โอ้ปั่นออกเฉยว่ะอะไรวะ เอ้ยเอาแล้วอย่างนี้คอตเลอร์ครับอือหือมองผิวเผินนึกว่าโคเซ่นะ ไม่ใช่นะ เฮ้ยมาว่ะ ฮ่าฮ่าแล้วทุกคนเล่นขำๆเนาะอย่าไปดราม่าซีเรียสนะ คือจริงๆก็คงไม่มีใครเอาไปเล่นแบบนี้หรอกนะ แต่นี่ผม มาทำให้ดูเฉยๆนะครับก็ นักเตะสำหรับตำแหน่งเนาะ ไปครับ กุลิตครับผม สมุต้าขอไม่ให้ครับ เอาโหนี่แหละข้อดีครับแข็งแรงอยู่แล้วครับหน้าเป้าตัวนี้ของเรา แคมเบลแม่ง ได้อยู่นะ อื้อหือเกือบได้โหม่งเหมือนกัน ฝั่งเขาหมุนตัวบ้างด็อกบาร์ครับ อือหือเป็นไง เจอเน็ตเวท ตัด เอ้ยเอาว่ะเอาว่ะแคมเบล โอ้โหฟานเดอร์ซามันเหนียวเกินว่ะ อื้อหือ โคตรใช่ เฮ้ย เอาไปยืนหน้าเป้าก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย รู้สึกตอนยืนยืนให้ยืนคู่เซนเตอร์นี้ <laughs> แทบจะไม่โมงเลยนะ พอมายืนหน้าเป้าแม่งโมงดีเฉย เริ่มหงุดหงิดแล้วนะฝั่งเขานะทุกคน โยนแล้วนะครับผมต้องขอโทษขออภัยด้วยจริงๆนะ ไปครับ จริงๆผมเอาไปลงแรงนั่นแหละทุกคนเซตนี้ ลงไปสองตาแรงร่วงเลยนะ ไม่ไหวไม่ไหวนะครับมาเล่นอีเวนต์ดีกว่า อื้อหือได้อยู่แข็งแรงทั้งนั้น มาแคมเบล ขอสักลูกเถอะวะโอ้โห ปั่นเต็มแรงนะทุกคนได้แค่นี้นะมง โอ้โหเฮ้ย พอทำไมเป็นหน้าเป้ามันโมงดีอย่างวะทุกคน ไม่ดูปกติไม่ค่อยโมงนะ แคมเบลนี่เขาจะแบบเป็น ผมว่าเป็นเซนเตอร์ที่แบบ ชอบใช้พลังจิต ชอบแบบ ส่งสายตามองลูกบอลนะเวลาโดนเตะมุมอย่างเงี้ยโดนโยนมาเงี้ยเขาจะชอบส่งสายตานะทุกคน ใช้พลังจิตนะฮะไม่โดดนะ มาแล้วนะแคมเบลมาหนึ่งหนึ่งลูกแล้วนะ มาเดี๋ยวเปิดให้โมงนี่ เฮ้ย โคตรใช่เลยว่ะ เฮ้ย ผมว่า เขาทำมาผิดตำแหน่งหรือเปล่า เพราะว่า มันจะไปซ้ำของกิจกรรมอ่า นักเตะที่สลับตำแหน่งอ่ะมันจะมีแคมเบล ร่างหนึ่งอยู่สีเขียวๆทุกคนไปสังเกตนะมันจะมีหน้าเป้านะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วแคมเบลก่อนที่มันจะเข้าทีแรกนะ win rate มันสูง สูงกลางใช่ปะมันเหมือน win rate มันเหมือนพวกกองหน้าอะไรประมาณนี้เลยนะหรือว่า อี เอ เขาจะ ลืมแก้หรือเปล่าทำมาเออ โอ้โหดูครับการเลื้อยครับโคตรผิวแล้วปั่น โอ้โหมันปั่นเต็มแรงแล้วเนี่ย มาทุกคนลุ้นลูกโหม่งอีกนะ ฮาแลนด์โอ้โห โอ้โห มาว่ะฮาแลนด์มันก็มาว่ะทุกคน ถือว่าทุกคนสลับตำแหน่งได้แบบไม่มีข้อบกพร่องนะ ไม่มีพลาดเลยนะ เผลอๆเล่นดีเล่นดีกว่า ถูกตำแหน่งอีกนะ ไปครับกุลิตได้อีกสักลูกหรือเปล่า โอ้ผมอยากปั้นเคมเบลจัดเลยว่ะปั่นไม่เข้าอ่ะทุกคน อามิรอนลงมาแล้วนะ โอ้โหเคมเบลหลอกสวย <laughs> หลอกสวย หลอกงงกันหมดนะงงกันทีมตัวเองเอ้า ไปครับกาก้า เดี๋ยวฟานเดอร์ซาเลี้ยงไปยิงเลยนะ ไม่เอานะทุกคน ไม่ไหวนะ เหนื่อยแล้วว่ะโอ้โหเอ้ยโอ้โหดูดูแข็งแรงจัดว่ะ ไปขออีกสักเม็ด ไปซามอต้า แคมเบล สวยปั่นเต็มหลอด เฮ้ยอะไรวะตะกี้ผมกดค้างมา มันทำไมมันออกแค่นั้นวะ ไปครับลุ้นลูกโมงฮะทดโอ้โหไม่ให้โอกาสเลยว่ะ โอเคนะทุกคนก็จบไปแล้วนะครับก็ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะทุกคนก็ คลิปนี้ก็มาจัดนักเตะสำหรับตำแหน่งนะใครอยากจะเอาไปลองใช้กันก็ เอาไปใช้ได้นะสูตรนี้ไม่ห่วงนะ <laughs> โอเคนะทุกคนก็คลิปนี้ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับ